สำหรับวิธีในการทำนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กฉากขนาด1นิ้วครึ่งด้วยกันทั้งหมด3ชิ้นครับก็จะมีความยาวอยู่ที่4นิ้ว6นิ้วแล้วก็7นิ้วครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำเหล็กฉากขนาด4นิ้วกับ6นิ้วเนี่ยมาขีดเส้นแบ่งกึ่งกลางก่อนครับแล้วก็จะขีดเส้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับหรือว่ามุมของฉากเนี่ยตรงกึ่งกลางของเส้นที่เราได้ขีดเอาไว้ครับ และเราก็จะไปตัดตามเส้นที่เราได้ขีดเอาไว้แบบนี้นะครับเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนำเหล็กฉากทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยไปเจาะรูที่ฉากอีกด้านหนึ่งครับโดยที่ผมก็จะเจาะตัวละ2รูนะครับเป็นรูขนาด10มิลลิเมตรครับแล้วก็เจาะรูขนาดเดียวกันทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เหล็กฉากที่ตัดบากเอาไว้ด้านหนึ่งแล้วก็เจาะรูเอาไว้ด้านหนึ่งแบบนี้ครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะนำ2ตัวนี้วางไว้ด้านล่างครับแล้วก็เอาเหล็กฉากอีกตัวนึงเนี่ยมาวางเอาไว้ด้านบนแบบนี้ครับเราจะเชื่อมทั้ง3ชิ้นนี้ติดเข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเหล็กแผ่นขนาดหน้ากว้างประมาณ1นิ้วครับแต่ความยาวอยู่ที่ประมาณ12เซนติเมตรครับเราจะนำเหล็กแผ่นตัวนี้เนี่ยไปเจาะรูตรงกึ่งกลางเป็นรูขนาด10มิลลิเมตรครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาดหน้ากว้าง1นิ้วคูณด้วย1นิ้วครับแต่ความยาวที่15เซนติเมตรทั้งหมด2ชิ้นนะครับผมจะนำทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยมาเชื่อมติดเอาไว้ที่ส่วนปลายของเหล็กแผ่นทั้ง2ด้านแบบนี้เลยครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาเชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กฉากที่มีความยาว6นิ้วแบบนี้ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็นน็อตตัวเมียขนาด M10 ครับเป็นน็อตตัวเมียตัวยาวๆแบบนี้นะครับผมก็จะไปเจาะรูตรงกึ่งกลางครับแล้วก็ตาบเกลียวเพื่อใส่น็อตขนาด4มิลลิเมตรครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กฉากขนาดหน้ากว้าง1เซนครึ่งคูณด้วย1เซนครึ่งครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับเหล็กฉากตัวนี้เนี่ยจะไม่มีขายครับผมก็ใช้เหล็กฉากธรรมดานะครับมาตัดออกให้เหลือแค่เพียง1เซนครึ่งครับและในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะนำเหล็กฉากตัวนี้เนี่ยกับน็อตตัวเมียของเรามาเชื่อมติดกันในลักษณะแบบนี้ครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้เป็นน็อตตัวผู้ขนาด9มิลลิเมตรครับใส่เข้าไปด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็เอาปากกาเนี่ย mark จุดครับเพื่อที่เราจะได้ไปเจียส่วนปลายของน็อตตัวนี้นะครับตรงเส้นที่เราได้ขีดเอาไว้เนี่ยให้เป็นร่องลงไปครับ และในขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะเอาเหล็กเส้นเนี่ยมาเชื่อมติดเอาไว้ที่ปลายของน็อตครับเพื่อใช้เป็นมือจับให้เรานะครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ช่วยในการบากท่อเหล็กแป๊บกลมครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเราจะต้องใช้งานร่วมกับสว่านแท่นครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับดอก hole saw เจาะเหล็กด้วยนะครับในส่วนของดอก hole saw เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกไซส์เลือกขนาดตามเหล็กแป๊บกลมที่เราจะตัดบากได้เลยครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปลองดูการสาธิตการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ และนี่จะเป็นผลงานที่เราได้มาครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานแบบดิบๆเลยนะครับยังไม่ได้เจียเก็บในส่วนของขี้หรือว่าคมออกไปเลยครับในส่วนของโค้งที่ได้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นท่อแป๊บขนาด 25 มิลลิเมตรครับสามารถเชื่อมเข้ามุม 90 องศาหรือว่ามุมฉากแบบนี้เนี่ยได้แบบสวยๆเลยครับแทบจะไม่มีรูไม่มีช่องเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะเชื่อมได้ง่ายขึ้นครับและแนวเชื่อมของเราเนี่ยก็จะออกมาสวยด้วยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ